มีมีมีบนคาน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 
ไม่ใช่
มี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 
ไอ้เหี้ยติดบนสะพาน
อยู่ในรถก็มี
ข้างไหนอะ
เฮ้ยมันต้องเดือดดิโหตรงนี้มันจุดผ่านนะเว้ย
อย่า
เนี่ยวะเขาเรียกว่าพื้นที่คลาสสิกพี่
คลาสสิกก็มา
ไปไหนไมต้าวะ ไปวงข้ามแล้วเนี่ย
สวยๆ
มีบอท
ไอ้ยา สัมผัสอันแรงกล้าของเรามันไม่เคยผิดพลาดจริงๆเฮ้ยบ้านนี้
เฮ้ยมีในบ้าน
แจกข่าวร้ายมันนี่
ข้างบนข้างบน
<laughs> ยิงอะไรกันวะ
มีอะไรวะ
เอาเฮียเอา
เฮ้ย
เฮ้ย
มีมีมีมาแล้วมีกำแพงแล้ว
Watch out!
ขอบกำแพง
มีกำแพงมาแล้ว
อยู่นี่อยู่นี่
Watch out!
เอ้าแล้วมันแข็งอยู่งั้นน่ะ
เฮ้ยหัวเครื่อง
อยู่
เฮ้ยไอ้เหี้ยมัน
ด้วย
มันนั่งแข็งอยู่
หัวเครื่องเลยนะ
เอ็ม โฟร์
มันอาจจะเน็ตปิงก็ได้พี่ นี่ไงมันอยู่นี่โอ้โห
เกือบแตกเกือบแตก โอ้โหเหี้ยเสียงอย่างลั่น
ไม่พี่
มันอยู่ตรงไหนสรุป
มัน มันยืนแข็งเนี่ยอยู่นี่มันอยู่ห้องมัน
ห้องเล็ก
ยืนแข็งอยู่เนี่ย
Marked an enemy's death crate.
ใช่ใช่ใช่
ว่าไงมีคนวิ่งอยู่ มีคนวิ่งอยู่ลานลานลานซ้าย
เห็นไหมน่ะวิ่งอยู่ไหนบอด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 
บอด
สวยงาม
เจอดอปปะ
เอาเอ้ย
เฮ้ยทำไมมันเจอแต่คนแข็งหมดเลยอ่ะเนี่ยแข็งทุกตัวเลยเนี่ย
เอาเฮีย
อะไรอะไรเต้อะไรอ๋อ
บีบีสาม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 
เดี๋ยวเฮ้ย
อ๋อมาจากไมต้าเปล่า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไอ้เหี้ยตัวนี้มาไงวะ
Watch out!
เออ
เออทำไมมันแข็งอะ
เอ้ยนี่ไง
Marked a location.
กองเฟียงกองเฟียง
อะไรเต้อยู่ไหน
กองเฟียงพี่อยู่กองเฟียง ชุดชุดกินที่สุด
หลบไว้หลบไว้ เนตไปนะ
เดี๋ยวที่ข้าง
น็อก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  เรื่อยเรื่อยเรื่อยเดี๋ยวชุบเต้เอง
เออสวย
ดูก่อนก็ได้พี่ไอ้ airdrop ตกกลางน้
เออได้หมดถ้าสดชื่น
ำกระตุกอีกแล้วอ่ะเหมือนมีคนไปเอาอ่ะ
เฮ้ย ไอ้ยา
เฮ้ย อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิเว้ย อ้าวไม่ใช่
มีมีมีบนคาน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 ไอ้เหี้ยติดบนสะพาน
มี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  อยู่ในรถก็มี
ข้างไหนอะ
<laughs> ลวง ไอ้เหี้ยนั่นโดนยิงล่วงคาน
หาหาดิ
ขับรถเลยเปล่า
แป๊บหนึ่งพี่ผมโล
ไปไปได้พี่ไปได้ไปได้
เอาเลยจังหวะนี้แหละ
เดี๋ยวเดียว
สามตัวแล้ว
ไป ไอ้เหี้ยนั่นโดนยิงล่วงคาน
โอ้ ชุบไม่ทันกันหรอกตัวนี้
รอมันจะแบบ
เฮ้ยไอ้เหี้ย
เฮ้ย
โอ้ยสัตว์ไอ้เหี้ย
เฮ้ย เดี๋ยว อะไรอ่ะ
โอ โอเหรอ
โอ้
ไอ้เหี้ยเลย
อุ้ยไม่ใช่ตะเมียวตัวแข่งไอ้เหี้ยใช่ปะวะไอ้ลักซี่อ่ะ
ใช่เหรอ
ใช่
เดี๋ยว
บ้าเหรอพี่มันแม็กเดียวเอง
เออแต่ตายหมดล่วงหมดทุกคันเลยอะเอ้ยแต่มันไม่ใช่มันมันน่าจะก๊อปชื่อมาแหละไอ้เหี้ยไม่น่าตัวจริงหรอก
พี่ผมขอ
ใช่
ไม่ใช
ต้องผมผม
ไม่ใช่
่
ลักซี่มันไม่ใช่สะกดอย่างนี้
ผมต้องขอเช็ค ผมต้องขอเช็คเลยพี่ไอ้ตัวเนี้ย
เออ
กูรายงานเลยไอ้ชิบหาย
มึง มันยิงถ้ายิงล่วงอะผมไม่แปลกใจพี่แต่มันยิงผ่านสโมกมันมาพี่
เออแต่ล่วงหมดล่วง ล่วงแล้วประเด็น
ไม่ ผ่าสโมกด้วยนะพี่
ก็ถึงบอกแล้วไงว่ามันแปลกๆทำไมตัวละครมันค้างกันบ่อยเนี่ยมันมีโปรเข้ามา
คือสี่ตัวมันจะกวาดแม็กเดียวมันจะกวาดได้หมดขนาดนั้นเลยเหรอ
เออมันกวาดแม็กเดียวหมดเลย
ไม่ได้สกาไม่
ตอนแรกยัง
ใช่
ได้พี่
เออ ไม่ยังคิดอยู่เออแล้วเราน็อกคนเดียวเอาอยู่ดีตายกันหมดเลยไอ้เชี่ยพระไม่ใช่ละแม่งแปลกละ
หัวสี่สิบนัดสี่ตัวเนี่ยนะ
คิวเดฟแม่ง คิวเดฟแม่งหกหกเลยนะหกจุดสอง
ทุกทุกคนมีความเห็นว่าไงครับช็อตเมื่อกี้ <laughs> ทุกคนมีความเห็นว่าไงครับช็อตเมื่อกี้
เป็น เป็นไปไม่ได้อะยังไงก็เป็นไปไม่ได้
ไอ้ยมันหลุดมันมันหลุดแล้วพี่มันพับจอปิดโปรอะพี่ <laughs> พี่มันพับจอปิดโปรอะพี่
ออกเลยเลย
ไม่ถ้ากดออกแล้วเราจะดูเราจะดู replay ได้ไหม
เออนั่นน่ะดิประเด็น
ได้เลยพี่
ได้ปะ
ได้ไหม
น่าจะได้เลยพี่
เต้ลองก่อนถ้าเต้
เออเออแล้วผมลองก่อนเนี่ยเนี่ยมันรู้ตำแหน่งหมดเลยเนี่ยผมว่า นี่มาเฝ้าแล้ว
อืมรู้แล้วมันรู้แล้วใช่
มันซูมมาเช็ค
ว้าว
ใช่ใช่
อะไรวะ
ว้าวว้าว
โหซูมต้นไม้ไอ้เหี้ย
ไอสัตว์
แม่งซูมต้นไม้
ไอตัวไอไอ บี ที อาร์ นี่ปะที่ยิงเราอะ
ใช่ใช่ใช่ตัวนี้ละตัวเดียวเลย
ใช่ใช่ นี่ดักรอแล้วเนี่ย
เฮ้ย มึงรู้ดีขนาดนั้นเหรอมาดักรอเนี่ย
แต่มันมาหาเลยคนมันจะขี่มาหาได้ไง
โอ้โห
นี่ไงเรียบร้อยเนี่ย อันนี้อันนี้ใช้โปรอันนี้ใช้โปรมองพี่
มันปิดแล้วมันปิดแล้วเต้มันปิดแล้วมันปิดแล้วไม่อันเนี้ยมันปิดแล้วเมื่อกี้มันออกไปปิดแน่นอนเลย
ใช่ มันเปิดแค่โปรมองเนี่ยไม่งั้นมันไม่รู้พี่
มึงเจอกูแน่มึงมึงไม่รู้
เนี่ยมันเห็นหมดเลยอะใครอยู่ตรงไหนอะ
มึงไม่รู้จักเหรอว่ากูเคยทำให้คนโดนแบนไปแล้วนะกูรายงานทุกวันนะกูจะบอกให้
กูรายงานทุกวันเลย
มึงไม่รู้จัก
เหี้ยแค้นฝังหุ่นด้วยว่ะ
มึงไม่รู้จัก มึงไม่รู้จักกูซะแล้ว
จำจำไอดีไว้พี่ เนี่ยเนี่ยมันเห็นแล้วเขาเขาขับรถมาเนี่ยปั๊บปั๊บปั๊บเลยอ่ะ
อืม
โปมองโปล็อก
พี่อยากเห็น พี่อยากเห็นตอน replay ไง
อยู่ใน stream พี่
เนี่ยมันรู้หมดเลยใครเข้าหน้าเข้าหลังอะ
ใช่ เที่ยอะไรเจออะไร
จำไว้เลยถ้าถ้าแมปรู้สึกแปลกๆอ่ะนั่นน่ะแสดงว่ามีคนใช้โปร
ขอดู replay นิดนึง โอ้ โอ้ สามสิบนัดสี่ตัว
ยิงโปรยิงทะลุหมอกตายหมดตี้โปรคนเดียวอ่ะ
กูอย่างฮา
ทะลุหมอกอะไรวะ
เอ้ยทะลุควันอะตายหมดตี้อ่ะคิดดูเราทั้งขับทั้งทั้งรถอ่ะตายหมดตี้โดนสกายิง
สกาสามสิบนัด
อ้าวยิงไม่ล้มอ่ะ
น็อกหนึ่ง
ซ้ายมีไม่ใช่เหรอ
รอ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 
เอ้าไม่ได้ไม่ได้มีมีอีกฝั่งหนึ่ง
ซ้ายซ้ายซ้ายมี
ไอ้อยู่นู่นอยู่นู่นอยู่นู่นตัวหนึ่ง
มีซ้าย
พี่ตามหน่อย พี่ยิงเอา
ตำรวจต้องคานแล้ว
ลงมาเลยพี่ลงมาเลยลงมาเลย เพื่อนมาช่วยแล้ว
เฮ้ยมีตัวชิดมาว่ะ มีตัวยิงพี่มาทางซ้าย
เจ๊ชิดกำแพงมา ชิดกำแพงมาทางนี้เจ๊
ก็มาดีครับก็
ชิดมา
มาแล้วมาแล้วมาแล้วตรงนี้ตรงนี้ตัวหนึ่ง
มาดีครับ
ตรงนี้ตัวหนึ่ง
อืมอืม
ล็อกให้ก่อนพี่ล็อกให้ก่อน ผมดึงภาระอยู่พี่
ชาร์จแค่ชาร์จแค่ พี่
สวย
ภาระอะไรอะยิงเองก็ได้
ไอ้หยอ เอาเรื่องว่ะ อ่านซ้ายอ่านขวาพี่
ขวาขวาขวา มีขวามีตัวหนึ่ง
Watch out!
ชิดชิดผมตัวหนึ่งชิดผมตัวหนึ่งชิดผมตัวหนึ่ง
เจ๊เอานี่นะ
Attack the mark.
เจ๊
ตรงนี้ตัวหนึ่ง
Marked a location.
อยู่อยู่นี่เลยอยู่นี่ตัวหนึ่ง
Marked a location.
โอเคเพื่อน
ตรงไหนวะ
เนี่ยบ้านอิฐบ้านอิฐบ้านบ้านอิฐบ้านอิฐบ้านอิฐเนี่ยครับ
น็อกน็อก
ตายไฟแน่
พี่เหมียวแล้วเราอยู่เอ้ยนู่น
หลังหลังหลังมีหลังมี
เจ๊ระวังเข่าโรงพยาบาลเจ๊
พี่เหมียว พี่เหมียวต้องเอาข้างหลัง
ตรงเรียมีตัวหนึ่ง
น็อก
บนเนินเขามีตัวหนึ่ง
เอาเลยน็อก เดี๋ยวเดี๋ยวบ้านเดี๋ยวบ้าน พี่เดี๋ยวบ้าน
Watch out!
โอเคโอเค
ทำไมกูยิงโลกอย่างนี้วะ เจ๊ชี้เถอะ
พี่เหมียวไป
หลังไหนเจ๊
หมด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 
หมดแล้วหมดแล้ว
บนตึกบนตึกบนตึกเห็นไหมน่ะ
หึมีอีกเหรอ ไหนตึกไหน
ผมเห็นยอดไม้พี่ผมขอโทษ
นี่อ่ะพี่
โอ้โห
พี่เมียวหนูจะไปโดของศพ พี่เมียวขับดีกว่าหนูขับไม่ได้วันเนี้ยหนูขับแล้วมันรถมันอึดอะเป็นอะไรก็ไม่รู้
นี่แกซิ Catzila นี่ชอบชอบขับรถยิงคนเนี่ย
เอะ
เพราะผมเคยขับแล้วเขาบอกว่าขับไม่ทันใจเลย
ระดับระดับระดับ
ไอ้ดอก
airdrop
ระดับ
ไอ้จ่าแม่งจะเอาแต่
airdrop
airdrop
airdrop จ่าไม่เห็นตลอดอะทุกลูกอะ airdrop อะจริง
ให้เราไป
ไปเล่นกับหนูหนูบอกจ่าอย่าเพิ่งเก็บเดี๋ยวค่อยเก็บก็ได้
ๆฝั่งนู้นเหรอพี่
แล้วพี่หนูจะเล่าให้ฟังหนูไปเล่นกับเขา
โน่นโน่น
Marked a location.
หนูยิง flare ไปสองลูกใช่ไหม
Marked a location.
แล้วมันมีตี้ดันมาเขาดันมาเขายังไม่ตายครบเลยไอ้จ่าไปปาระ ไปปาระเบิดเอา
ปะ
flare ที่อยู่ค้างไอ้นั่นอะ อยู่บนไอ้ค้างหลังคายืนปาอย่างนั้นแหละคนก็ยังไม่เคลียร์ไปยืนปาจะเอาระเบิดไอ้ เอา flare ให้ลงปวดหัวเลย
Watch out!
โอ้มันต้องเก็บไว้มึงไม่เข้าใจหรอก โอ้การที่เห็นกล่องแล้วมันไม่ได้เก็บมันอึดอัดแค่ไหน
มัน มันต้องมีมันต้องมีของไง
แล้ว
จ่า
เออ
เราปาไม่ได้เลยนะปาไม่ลงเลยนะหนูสรุปสุดท้ายหนูรำคาญจ่ามันจ่าก็ไม่ยอมไปไม่อะไรอาวรต้องไปเอาระเบิดหนูไปปาให้อ่ะ
อะไรอวอร์ดกล่อง <laughs> ใช้คำว่าอะไรอวอร์ดด้วยวะ
พี่ข้างหน้ารถ
Watch out!
ยิงมันพี่ไอ้ยิงมัน มันยิงมัน มันกระโดดลงมาตาย เดี๋ยว
ได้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 อยู่ได้อยู่ รถรถรถ รอเลยเพื่อนเดี๋ยวเพื่อนมันมาแน่
ไอ้เหี้ย ตะเกามือท้องมาเนี่ย
เนี่ยตรงมาตรงไปตรงไปมันมาจากทางเนี้ย
Watch out!
มันใกล้มันใกล้น็อกอ่ะ
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
Watch out!
อุ้ยอุ้ย
ล่วงแล้วล่วงแล้วหนึ่ง หมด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 
เออ
เหี้ยกำลังกระชักกระสุน
มึงลืมมึงเพิ่งนึก มึงรู้เลยไหมว่ากูเทพนะบนรถเนี่ย
<laughs> damage ร้อยเปอร์เซ็นต์
Watch out!
ไปเลยพี่รูดเลยพี่รูดเลย พี่เหมียวเลี้ยวไป
มันนอนยิงว่ะ
เออจัดไป จัดไป
รูดไป
จัดไป
ลงไปแล้วหนึ่ง
จัดไป
ลงไปแล้วพี่
ลงขวาแล้วเดี๋ยวลงขวาลง
นอนนอนตรงนี้นอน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 อยู่เนี่ย โอ้ยกระตกขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถ
หมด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 
บ้านตัวเดียว
ไปต่อไปต่อไปต่อ
หมด
ขึ้น
อ้าว
หมดหมดหมด
รถเลยขึ้นรถเลยน็อกอยู่โอ้
เฮ้ยเดี๋ยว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 
ไอ้ นึกว่าอีกตัวหนึ่งคืออยู่ตรงนู้นที่ไหนได้อ๋อนอนอยู่นี่
เฮ้ยมันคนละตี้
นี่
ที่เดียวกันป่ะคนละตีนี่หว่า
มันคนละตี้คนละตี้คนละตี้เต็มตี้เลย เฮ้ยหลัง
หลังมา
Watch out!
โอ้ตายแล้ว
สวยสวยสวย
หลังตายแล้วหลังตาย
สวย
ขึ้นขึ้นพี่ไอขึ้นไปเล่นบนเนินก่อนพี่มันมีตัวชิดขึ้นมาพี่ จบ
เอาชิบหายแล้ว
จบแต่เจ็บเจ็บแต่จบเลือดจะหมดตัวเลือดจะหมดตัวเลือดจะหมดตัว แต่หน่อยแต่หน่อยแต่หน่อย อ้าว
โอ้โหไม่ทันโทษทีเมื่อกี้ ผมแตะแล้วไม่ทันโทษทีครับ
เพื่อนเพื่อนเล่นหน่อยเพื่อน ยายนอนปั๊มยาไป
สวย เจที่บ้านทางไกล
ข้างนอกข้างนอกข้างนอก
ระวังตัวไกลยิงโคคอสมา เจระวังเอดับตัวไกล สวย
พี่พี่พี่ไอ้กดให้หน่อย
กดไว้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 
พี่ต้องถอยมา
กดไว้ดิกดดิกดดิ
กดเลย
ดึงเลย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 
แค่นั้นแค่นั้นแหละเขาไม่เข้าแล้วเขาไม่เข้าแล้ว เออ
โอ้โหเจ็บมากเจ็บมาก
พี่พี่ไม่คุ้มพี่พี่เอาห้าหนึ่งวัดพี่ไม่คุ้มพี่
เราดันเลยป่ะครับหรือไง
แสดงว่าแสดงว่าตรงนั้นเหลือหนึ่ง
มัน
อาจจะสองพี่หนึ่งหรือสองพี่ถ้าสองถ้าถ้าเหลือสองตรงนั้นแสดงว่า
ใช่เหลือ ไม่มันเพื่อนมันน็อกเพื่อนมันน็อกไปสองแล้ว เหลือตัวเดียวไม่คือตัวเมื่อกี้เขาน็อกไปสองใช่ไหมตายไปเนี่ยเหลือตัวเดียว
ตัวสุดท้ายพี่ที่ม่าน
เฮ้ยเหลือตัวเดียว
เลาะริมน้ำอะพี่ ว่านะ เขาโซนวงไปแล้ว
รี regroup regroup ก่อนดีกว่าเข้าวง
ได้หนู
นู่นไง
อ่าหมด
โอ้โหแจ๋ว
อีกสามตัวต้องแชมป์แล้วไอ้หยอ้
เก่งเหมือนเดิมเลยว่ะโอ
ไปคนเดียวอะครับอะไรกันเนี่ย ไม่เหลืออีกตัวหนึ่งไอ้ตัวไอ้ตีที่เรายิงอะมันไม่หมด <laughs> แม่งห้อยไว้อีกตัวหนึ่ง
อืม